อ่า
ฮัลโหลฮัลโหล นี่จิ่มจุ่มจิ่มจุ่ม
<laughs>
ใส่เลยเด้อใส่เลยเด้อใส่เลยเด้อ
มีมีตับหวานนะครับ
ตับหวานตับย่างเลย
หวานเย็น
นี่อยากใส่เลยห่วยจะไปขายของให้เขาเจ้าได้ไหมล่ะ
แซ่บๆเออ นี่ตัวสแต็กตัวสแต็กครับเนี่ย
ไม่บอกมันมวน
<laughs> มากินผู้เดียวบ่คุ้มต้องเอาผู้นี้มานำ <laughs>
กินจนตัวจะแตกแล้วค่ะ
เออ
บอ
เรื่องน้ำจิ้มเพิ่นก็ให้หลายตับก็ มากินตับครับก็สั่งมาโดยเฉพาะเลย <laughs> อันนี้ก็ เครื่องบด
ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะเพราะว่าล้างมือแล้ว
เครื่องบดเพิ่นก็ เอ่อผักก็เต็ม มีมีน้ำชาขวดเดียวพอน้ำชาเดี๋ยวเดี๋ยวมันติด เดี๋ยวมันติดศูนย์ศูนย์บ่เที่ยง เน้นเน้นเน้นมื้อนี้เน้นเน้นไอ้ของหนัก
ตาบ่ได้นะคะ
เน้นของหนักนะครับเด้อ
เนี่ยเขาล้างมือแล้ว เขาปลอดภัยแล้วค่ะ
โอเคครับโอเค
นี่กับแผนกทำลายล้าง ปลาเผาเอาตัวโตๆสั่งเป็น กัดกัด กัดไหอีน่า ดนดนสิได้มากินพี่น้อง
ให้เห็นอีกด้วย
เอา เพิ่นว่าให้เห็นแน่เอา ผู้ใดอยากก็มานำเด้อจิบน้ำชาเบาๆจ้า
ยามแซ่บ ตับ หาตอนใหญ่ๆกินในเบื้องครับ
ตับหวานตับ
เดี๋ยวหาว่ามาว่ามากินตับ
ตับตับตับแซ่บปานหยังตับ